สวัสดีครับ ได้เวลาแล้วนะครับ มาฉีดพ่นน้ำหมักจุลินทรีย์มูลสุกร วันนี้อากาศเป็นครึ้มๆนะครับ อากาศเย็นๆครึ้มๆก็เหมาะแก่การฉีดน้ำหมักเป็นอย่างมากเลย นี่ครับ มันอายุ 2 เดือนครึ่งครับ ต้นก็จะสูงประมาณนี้ เราฉีดน้ำหมักไปแล้วนะครับ แปลงนี้มันอายุ 2 เดือนครึ่งก็ฉีดไปแล้ว วันนี้เป็นรอบที่ 5 นะครับ 4 ครั้งวันนี้เป็นรอบที่ 5 ก็สังเกตได้ครับลำต้นเขาจะใหญ่ เพราะว่าเขาได้กินปุ๋ยทางใบ คือไม่ต้องรอเหมือนปุ๋ยเม็ดนะครับ ฉีดปุ๊บก็กินทางใบไปได้ทันทีเลยครับ เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 นะครับลำต้นใหญ่ ๆ อย่างนี้ เรากำจัดหญ้าได้ด้วยนะครับกำจัดหญ้าได้ด้วยก็ลำต้นใหญ่ ๆ อย่างนี้ เนื่องจากเราฉีดเข้าไปจะมีธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัสก็โพแทสเซียมนะครับไนโตรเจนกับฟอสฟอรัสก็ช่วยให้ลำต้นครับให้ใบใหญ่แข็งแรงแบบนี้ ส่วนที่มันเริ่มลงหัวนะครับ เพราะว่าโพแทสเซียมตัวนี้ค่อนข้างจะสูง มันอายุแค่ 2 เดือนก็หัวมาแล้วครับ เดี๋ยวยังไงจะขุดให้ชมดู สนใจยังไงก็สั่งไปใช้ได้นะครับ ราคาไม่แพงขวดละ 50 บาทเอง นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เลยขวดละ 50 บาท ฉีดพ่นทางใบช่วงเช้าๆครับ พืชเปิดปากรับสารอาหาร ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่เหมาะเลย ถ้าลูกค้าสนใจก็สั่งมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0845114546 ครับ หรือเพจขายน้ำหมักขี้หมูนะครับ ชื่อเต็มๆก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์มูลสุกร เรามีส่งทั่วไทยครับ แบบโอนเงินก็ราคาเบาๆครับ เป็นชุดชุดละ 6 ขวด 300 บาท แบบโอนเงิน 9 ขวด 400 บาท แล้วก็ 5 ขวด12 ขวด 500 บาทครับ สนใจยังไงก็สั่งมาได้นะครับ ได้ผลผลิตสวยๆแบบนี้เลย โอเค ฝากไว้แค่นี้นะครับ